เอาละผมในวันแรกผมก็ทำการสปอนมาอยู่บนต้นไม้นะผมมองดูรอบๆดูแล้ว โอ้โห มีแต่ป่าไม้เต็มไปหมดเลยนะฮะ โอเค เราทำการสำรวจกันดีกว่า จุบ โอเค ว้าว โอ้ ลึกน่าดูเลยนะเนี่ย ตกลงไปมีเจ็บอะ โอเค เราไปตัดไม้กันดีกว่านะทุกคน ทำการตัดไม้นะฮะ โอเค เอาวางทำไมเนี่ย โอเค การตัดอีกสักต้นนึง โอเค ได้ละ ทำการคราฟโต๊ะคราฟนั่นเองครับผม โอเค ทำการคราฟขวานมาเลยนะฮะ โอเค ตัดไม้สักต้นหนึ่ง อีกสักต้นหนึ่งละกัน โอเค ทำการคราฟที่ขุดไม้ โอเค อุ้ย แอปเปิลตกฮะ มีแอปเปิล โอเค อย่างน้อยเราก็มีอาหารในวันแรกแล้วนะ แค่นิดเดียวเองแล้วนะ เราจะข้ามไปฝั่งนู้นยังไงดีอ่ะ ถ้าตกลงไปก็น่าจะเจ็บเลย เอ้ย นี่ไง ใกล้ๆก็มีถ่านอยู่ อ่ะ ต้องวัดดูอ่ะ มา จืบ ฮึบ อึ๊บ ผิดแผนอ่ะ <laughs> โอเค ผิดแผนนิดหน่อยฮะ โอเค ถ่านในคืนแรกก็สำคัญเหมือนกันนะทุกคน ถ้าเราไม่มีแสงไฟนะ monster อาจจะเกิดขึ้นได้ เราต้องหาถ่านไว้เยอะๆนะ เพื่อที่เราจะสบายใจไว้ก่อน เพราะเรามีแสงไฟ เอ้ย อะไรอะ เอาหมู ตกใจนึกว่าอะไร โอเค โอเค ได้ถ่านมาเยอะพอสมควรแล้ว ครับที่ขุดหินรอเลยละกัน อุ้ย เสียงซอมบี้อยู่ข้างล่างวะทุกคน โอเค อุ้ยน่ะอุ้ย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 มาแต่ไหนอะเฮ้ย อุ้ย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 เจ็บคืนแรกจะตายจะตายจะตายมาดิโอ้ ก็ได้ยินอยู่ แต่ไม่คิดว่ามันจะมาหาเราไง อ๋อ เกือบไม่รอดแล้วทุกคน อุ้ย Enderman เฮ้ย มาไม่หยุดเลยว่ะ มาหน่อยทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อยมาดิ มาดิโอ้ ยังไม่ได้ฟันเลยนะ <laughs> โอเค ขุดฐานกันต่อฮะ โอเค โหมด hard เนี่ยก็ นี่เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย เสียง Enderman โอเค เอาโอเค เราจะเข้าไปสำรวจดีไหมอ่ะ เดี๋ยวลอง อุ้ยเหี้ยเสียงอะไรอ่ะทุกคน ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ฮัลโหลครับอุ้ย ยังไงอ่ะอยากได้เหล็กอ่ะไหนไหน มันเป็นทางตันอ่ะ แต่ถ้าขุดก็น่าจะไปต่อได้นะ แต่ไว้คราวหลังละกันนะ โอเค ขุดฐานไปเยอะๆเลย โอเค โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอละ เราขึ้นไปกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยกลับลงมาใหม่นะ ไปแล้วจ้า อุ้ย นี่ โอ้ ผมบอกเลยว่า ไม่ลงไปเด็ดขาดดูดี creeper โอ้ บอกเลยลงไปมีตุ้มตามแน่นอนฮะ แล้วว่าเราไปกันดีกว่าฮะ เราจะไม่ยุ่งเด็ดขาด ถึงจะมีเหล็กมีอะไร เราจะไม่ยุ่งเด็ดขาดฮะที่ตรงนั้น รอเราของครบก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยมา ไปทางไหนเนี่ย โอเค เราไป คืนแรกเราต้องมีเตียงอ่ะ ไปหาเตียงนอนกันดีกว่าทุกคน อุ๊ย วัว ขอหน่อยแล้วกันนะ ขอเนื้อหน่อย ขอเนื้อหน่อย โอ้จะไปไหนอ่ะ โอเค ได้มาไหม เท่าไหร่ โอเค ได้มา2ชิ้น ไอ้เจ้าวัวนี่ ตามเพื่อนแกไปซะ จะไปไหนอ่ะ จะไปไหน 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 โอเค กินแอปเปิลกันนะฮะ โอเค เราต้องหาแกะทุกคน ตามหาแกะกันก่อนนะ อุ้ย น้องไก่ น้องไก่ น้องไก่จ๋า มาเป็นไก่ KFC พี่ดีกว่า โอเค เฮ้ย หมา วัว เดี๋ยวค่อย เราอยากได้แกะมากกว่า แกะอยู่ไหน แกะอยู่ไหน เอ้ย น้องหมู สักหน่อยไหม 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 โอเค อุ้ย สำรวจไปแล้วกันนะ การสำรวจ เหมือนแบบสำรวจไปในตัวแล้วกัน โอเค เป็นการสำรวจไปในตัว อึ๊บ อึ๊บ โอเค เฮ้ย ทำไมต้นไม้มันเตี้ยจังวะเนี่ย ขึ้นยากอะเนี่ย หรือเราปีนเขาไม่เก่งวะ อุ้ย ลองดูจากตรงนี้ เผื่อจะมีแกะ ไม่น่าจะมีอ่ะ อุ้ย เหี้ย จะค่ำแล้ว โอ้ย <coughs> เอาแล้วไง เอาแล้วไงทุกคน เฮ้ย ไม่นะ เรายังไม่มีที่นอนเลย <coughs> ก็ต้องช่วยไม่ได้ทุกคน งั้นเราจะปักหลักแถวนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ปักไฟไว้ ปักทัส โอเค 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 มา เดี๋ยวนะ โอ้ไม่ โอเค ขุดดิน ทำเตาเผาแล้วกัน ทำเผื่อไว้ โอเค 6 7 8 9 โอเค ครบ โอเค อ่ะ เรายังไม่ได้เผาอะไรนะ เราต้อง ไอ้ อุ๊ย โอ้ ดีนะเราปักถอดไอ้เหี้ย แต่สเกเลตันเหรอ เราต้องแบบเฝ้ายามมาทั้งคืนนะทุกคน เพราะเราไม่มีเตียงนอน จบแล้ว จะรอดไหมเนี่ยคืนนี้เนี่ย หวังว่ามันจะไม่เห็นนะทุกคน อุ้ย creeper ใช่ไหมนะ ใช่ creeper ไหม โอ้ยเหี้ยเขียวอย่างนี้ใช่แน่นอน หัวเขียวๆเป็นไปไม่ได้นอกจาก creeper เฮ้ย แล้วตอนไหนมันจะเช้าอ่ะ อุ้ย นั่นไงแกะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เจอแกะ spawn ต่อหน้าต่อตา ต้องจัดแล้วทุกคน อุ้ย แต่ เฮ้ย อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้ อุ้ย อย่านะ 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 แกะจ๋า ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้ย แต่ก็ไม่ได้ คนละสี เออ โอเค โอ้ ซอมบี้ เอาแล้วไง ไม่อยู่ ไม่เอา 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 เฮีย โอ้ย กระตุก อุ้ย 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 ไม่เอา ไม่เอา อย่าขึ้นมา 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 อย่าขึ้นมานะ เฮีย โอ้ย ไม่เอา อย่าขึ้นมา อย่า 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 อย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมาดิ มา มาดิ โอ้ย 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 อะไรอะ skeleton เหรอ ลงไป ลงไป เออ อะไรวะ ยิง โดนอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย เกือบไม่รอด กดที่เตาเผาได้ไหมเนี่ย โอเค เผาเนื้อเลยละกัน เผาไก่อะ ย่างไก่กิน ฮัลโหล <laughs> จะรอดไหมเนี่ย ต้องรอดแหละ โอ้ย ขนแกะได้มา 2 อันแต่คนละสีก็คราฟไม่ได้อยู่ดี เฮ้ย ท้อแท้ ต้องรอให้เช้าทุกคน ทำอะไรไม่ได้ แล้วเราจะไปซัดมันเลยวะทุกคน แค่คืนแรกเองนะ แค่คืนแรกคงไม่เป็นไรหรอกมั้งนะ ไป จัดเลย โอ้ย ลงเจ็บแท้ อุ้ย เราต้องการรอบนะ รอบซุ่ม รอบซุ่ม รอบซุ่มโจมตีอ่ะ อุ้ย อุ้ย มันเห็นเรา มันเห็นเราก็มา มาดิ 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 อุ้ย มา มา มาดิ กูขี้เกียจรอมึงมาฆ่าละ แมงมุม แมงมุม เอามัน เอาใยมา เอาใยมาให้ฉัน โอ้ย แต่ creeper อยู่ข้างล่าง ได้ใยไหม ไม่ได้อ่ะ โอ้ย อย่านะ เดี๋ยวนะ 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 เลือดเหลือแค่นี้ อุ้ย เดี๋ยว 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 มันเห็นไหมอ่ะ อย่านะ อุ้ย creeper มา ซอมบี้มา มาดิ มา ต่อไอ้สองอ่ะ มาดิ มา มาเลย มาเลย มาเลยเฮีย อุ้ยเฮีย มาดิ มา มา ฮี่ โอ้ แมงมุมอ่ะ ต้องการแมงมุมจังหวะนี้ มา ขอหน่อย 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 โอเค น้องแกะ อุ้ย อุ้ย อย่า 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 อุ้ย อุ้ย ดีนะ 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 อุ้ย โอ้ย มาดิ โอ้ย ไม่เอา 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 โอ้ย ไม่เอา อย่า โอ้ย ไม่เอา ไอ้เหี้ย เหลือแค่นี้ <laughs> โอ้ ทุกคนจะตาย อุ้ย โอเค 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 อุ้ย แมงมุมมา มาดิ มา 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 เจอแกะทุกคน เจอแกะแล้ว โอเค ได้เตียงครบ3 แต่มันจะเช้าแล้วนะ จะนอนดีหรือเปล่า จะนอนดีไหมนะ มา ซอมบี้ไปกว่า มา แต่ เจ็บนะ เอ้ย คาบดีกว่า อ่ะ นอนก็ดีกว่าไม่นอนแล้วนะ โอ้ย มาแต่ไหนอ่ะ ใจเย็นดิใจเย็นใจเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ได้ว่ะอึ๊บ นอนเลยละกัน มาโอ้ยขอโทษก็ได้ไม่ให้นอนก็ไม่นอนเนี่ย โอ้ยขอโทษนะคนที่พูดคำหยาบ โอ้ไม่นอนก็ไม่นอนว่ะ มาดิมา ไม่นอนก็ได้ไม่นอนก็ได้เฮีย อุ้ยขอโทษพูดไอ้เฮียอีกอะโอ้ตบปากตัวเองไอ้เฮียเอ้า ไอ้เฮียอีกอะทำไม <laughs> ติดคำว่าไอ้เฮียตลอดเลยอะ โอเคเช้าแล้วทุกคน ไม่ต้องกลัวฮะไม่ต้องกลัวเช้าแล้วมาเลยโอเค มาดิแมงมุม มา หมั่นไส้หมั่นไส้ เมื่อคืนอะเอ้ย โอ้ทองแดงนึกว่าเหล็กโอ้ เราต้องหาเหล็กว่ะทุกคน เดี๋ยวนะก่อนจะไป เราขอย่างเนื้อกินก่อนละกัน เอ้ยครับดาบใหม่ดีกว่าดาบจะพัง โอเค วันนี้ก็ว่าจะไปลงเหมืองลงถ้ำดีกว่านะทุกคน โอ้เรายังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเลยว่ะ ขอเหล็กสักก้อนก็ยังดีอ่ะ โอเค โอเคพร้อมออกเดินทาง โอเค ออกเดินทางกันได้ อันนี้มันจะหมดแล้วทิ้งแล้วกัน โอเค ไป ถอดก็เก็บอุ้ยนั่นไงเหล็กโอ้ย และไอ้อุ้ยเอมเมอรัล โอ้ อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ อุ้ย โอ้มันอยู่ใกล้บ้านแค่นี้ก็หาไม่เจอโอ้ ตาถั่วจริงๆเลย ก็เมื่อคืนเราไม่ได้สำรวจนี่หว่าเรามัวแต่กลัวซอมบี้โอ้ โอเคผิดเองผิดเอง โอ้ยแย่อย่างเยอะ โอ้โห โคตรเยอะเลย ได้มากี่อันอะ ได้มา11อัน โอ้ อุ้ย ข้างบนอีก เอมเมอรัลอ่ะ เดี๋ยว โอ้ สวยงาม สวยงาม เดี๋ยวนะ ขุดฐานกัน ฐานจะหมด ฐานจะหมด โอเค เอมเมอรัลนี้ อันนี้ที่ขุดหินธรรมดาขุดได้หรือเปล่าอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ได้ไหม โอ้ ไม่ได้ โอ้ย โอ้ย เสียเลยฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้เหล็กมาฮะ โอเค แร่ทองแดง ขุดไปนิดๆหน่อยๆแล้วกัน เผื่อมีประโยชน์นะ โอเค มองดูทั่วๆนะ เผื่อมีเหล็ก อยู่ไหนอะ นี่ไง โอเค โอเค ได้มาแล้ว1เม็ด เม็ด อยู่นี่ มีกี่เม็ด ขอสักเม็ดได้ไหม โอ้ เม็ดเดียว โอเค
เอาละฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการเอาชีวิตรอด1วันของผมฮะ สนุกกันบ้างหรือเปล่าครับผม ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมก็ต้องขอจากลาท่านผู้ชมที่น่ารักของผมไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ